จากนั้นพรุ่งนี้เช้าก็จะเอาเครื่องมือหนักเข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือว่ารีสอร์ทนะครับ สิบหก จุดที่ภูทับเบิก ติดตามความคืบหน้ากับผู้สื่อข่าวของเราคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยครับ
ผู้ประกอบการรีสอร์ทบนภูทับเบิก สิบหก แห่งเป้าหมายแรกของการรื้อถอนนะครับ เริ่มที่จะขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ที่สามารถนำไปใช้งานต่อได้ออกจากพื้นที่กันไปบ้างแล้วนะครับ เหลือไว้แต่เพียงห้องเปล่า เพื่อที่จะรอเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้เข้ามารื้อถอนในวันพรุ่งนี้ครับ ผู้ประกอบการโรงเตี๊ยมรีสอร์ท รีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดบนภูทับเบิกได้ว่าจ้างผู้รับเหมาขนย้ายสิ่งของ และแม้ว่าจะขนย้ายกันมาตลอดทั้งวันนะครับ ก็ยังขนย้ายกันไม่หมดภายในอาคารยังหลงเหลือเตียงที่นอน ผ้าขนหนูและเครื่องใช้ไฟฟ้ากระจัดกระจาย ส่วนห้องพักแบบน็อกดาวน์เป็นหลังๆนั้นมีการรื้อถอนออกไปเพียงเฉพาะสุขภัณฑ์แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ใส่รถบรรทุกออกไปแล้วนะครับ หัวหน้าผู้รับเหมางานคนหนึ่งบอกว่า ขนย้ายคืนนี้ทั้งคืนก็ยังคงขนย้ายไปไม่หมดครับ ในขณะที่ช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาคณะทำงานเข้าดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างรุกพื้นที่ป่าได้ประชุมร่วมกันกับคณะทำงานแก้ไขปัญหาการครอบครองและการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับทราบแผนงานที่จะดำเนินการในวันพรุ่งนี้ก็คือมีการตั้งศูนย์อำนวยการที่ด่านทางเข้าบริเวณอุทยานภูหินร่องกล้าปากทางเข้าหมู่บ้านภูทับเบิกมีการจัดวางกำลังอัตราประกอบไปด้วยทหารตำรวจ และอาสาสมัครรวมกว่าห้าร้อยนายโดยแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็นห้าชุด ในส่วนของเครื่องจักรกลและรถบรรทุกนั้นไม่ได้มีการทยอยเข้าไปเตรียมในพื้นที่มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ อย่างไรก็ตามนายชีวภาพชีวธรรมหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้บอกว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายหรือว่าค่ารื้อถอนเพิ่มเติมหลังให้โอกาสเจ้าของกิจการ รื้อถอนเองภายในสามสิบวันแต่ว่ายังพบรีสอร์ทจำนวนมากนะครับฝ่าฝืนคำสั่งไม่รื้อถอนหรือว่ารื้อถอนล่าช้าแล้วก็รื้อถอนออกไปไม่หมดครับ นางสมพิษตรีสอนผู้ประกอบการอิงฟ้ารีสอร์ทหนึ่งในรีสอร์ทที่ถูกรื้อถอนตามคำสั่งคสช.เริ่มทยอยเก็บข้าวของบ้างเพียงเล็กน้อยเธอบอกว่าอยากขอประวิงเวลากับกรมป่าไม้ให้ยืดเวลารื้อถอนออกไปอีกโดยตนจะทำสัญญา จ้างกับบริษัทเอกชน รับเหมารื้อถอนไว้เป็นประกันว่าจะรื้อถอนออกไปด้วยตัวเองจริงๆครับ
ความกรุณาคือขั้นสุดท้ายแล้ว ให้เราไปเราก็ไปค่ะ เพียงแต่ว่าเราอยากจะขอความกรุณาสักนิดนึงตรงที่ว่า อย่ามาทุบบ้านเราต่อหน้าเราเลย เรา จะมีบริษัท เราจะไปจ้างบริษัทมานะคะ ให้เขามารื้อถอนให้เรา ค่ะ สิ่งที่เราขอคือขอแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้ขออะไรมาก เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังได้ ประตูได้หน้าต่าง ได้ถ้วยได้กระทะได้เตาแก๊สได้ของต่างๆเนี่ยไปขายอาหารข้างทางก็ยังดีค่ะตอนนี้ให้เราไปตอนนี้ให้เราทุบตอนนี้เลยเนี่ยทุบต่อหน้าเราเลยตอนนี้เนี่ย เหมือนให้เราไปตายเลยนะคะ
ด้านนายบุญลาภสุขใสผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่จังหวัดพิษณุโลกบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะดำเนินการรื้อถอนให้เสร็จเป็นรายๆโดยใช้เวลา สองถึงสาม วัน นายชาญชัยสอนสิรินายอำเภอหล่มเก่าบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ใช้ความอดทนและห้ามพกอาวุธเด็ดขาดยกเว้นเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยประเมินแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้จะไม่มีการต่อต้านขัดขวางครับ ในอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้บอกไปถึงแผนในการพัฒนาพื้นที่หลังรื้อถอนตามแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาพื้นที่ภูทับเบิกว่าจะจัดพื้นที่ทำกินไว้ในสัดส่วนเดิมคือ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่โดยเพิ่มแนวทางการปลูกไม้ยืนต้นหรือต้นกาแฟระหว่างแปลงผักเพื่อเพิ่มเติมความเป็นธรรมชาติให้คืนสู่ผืนป่าส่วนพื้นที่บริเวณเสี่ยงดินถล่มก็จะเป็นพื้นที่สงวนไว้จำกัดการบุกรุกและคงสภาพให้เป็นป่ามากที่สุดทั้งยังจัดโซนนิ่งพื้นที่ผ่อนปลนในการกางเต็นท์พักแรมเพื่อพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศครับ แม้ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะสนธิกำลังกันมากกว่า ห้าร้อย นายเข้ามาปฏิบัติการรื้อถอนรีสอร์ทบนภูทับเบิกแต่ว่าทีมข่าวของเราก็ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาพักตามรีสอร์ทภูทับเบิกทั้ง สิบหก แห่งเป้าหมายของการรื้อถอนอยู่กันตามปกติในจำนวนที่น้อยลงกว่าเดิมครับส่วนด้านหลังของผมนี่คือโรงเตี๊ยมรีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทใหญ่เป้าหมายหนึ่งของการรื้อถอนในวันพรุ่งนี้ตอนนี้ พนักงานที่รับเหมารื้อถอน ขนของออกไปเป็นบางส่วนรถบรรทุกคันใหญ่คันหนึ่งนะครับออกไปแล้วแล้วก็จะกลับเข้ามาขนย้ายกันอีกตลอดทั้งคืนครับ
ครับ